อยากจะบอกทุกคนตรงนี้ว่าอิงเองนะคะก็พร้อมที่จะทำเพื่อพรรคนะคะพร้อมที่จะทำเพื่อให้พรรคแข็งแรงขึ้นอ้าวเดี๋ยวก่อน เอ๊ะ ขอบคุณค่ะมีเสียงตบมือก่อนแล้วเลย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเขาต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเนี่ยอยู่ได้เพราะกำลังใจดีๆจากพรรคนี่แหละค่ะ ก็แน่นอนนะคะคือเอ่อเราจะโตไปด้วยกันนะคะว่ารัฐบาลเข้มแข็งก็อยากให้พรรคของเราเข้มแข็งด้วยไม่ว่าจะมิติไหนก็ตามมิติที่เรากันเองในพรรคเนี่ยจะสร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องประชาชนได้อย่างไรเราจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าใจความตั้งใจความหวังดีของเราได้อย่างไรอิงว่าตรงนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะแล้วอิงก็ยินดีที่จะ support พรรคในทุกๆเรื่องยังไงหัวใจอิงอยู่ที่นี่แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ